สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้เจอกันกับเราอีกแล้ว ร้านสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพครับ ถ้าเจอกันนี่ต้องมีอะไรไม่ธรรมดามาฝากอีกแล้ว รถเนี่ยเรามีให้เลือกเยอะมากนะครับ เป็นแบบหลักร้อย200คัน มีทั้งเก๋ง มีทั้งกระบะ มีทั้ง4ประตู มีทั้งตอนเดียว ในระหว่างที่ผมอธิบายไปเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูข้างล่างด้วย ผมจะขึ้นให้ดูว่ามันมีประมาณไหนมั่งนะ แต่ยังไงสุดท้ายแล้วก็ต้องมาดูที่ร้านอยู่ดี แต่เรียกว่ารถมี เกือบทุกรุ่นที่ลูกค้าต้องการเอาอย่างนี้ดีกว่า หลายคนหลายท่านนะอยากออกรถครับ อยากมีรถ อยากมีรถใช้ อยากมีรถขับ แต่ไม่รู้จะทำยังไง ผมสรุปให้ง่าย ๆ ผมไม่ถามว่าคุณทำอาชีพอะไร ไม่ถามว่าทำอะไรทั้งสิ้น คุณอยากได้รถเมื่อไหร่ คุณอยากได้รถตอนไหน คุณถือทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนมาหาผมที่ร้าน เลือกรถทำสัญญาแล้วขับกลับบ้านไปเลย เอาแค่นี้ ไม่ถามเยอะ ไม่ถามแยะ ไม่ถามจุก ไม่ถามจิก ไม่ถาม จูจี้จุกจิก คุณอยากได้รถเมื่อไหร่ คุณอยากมีรถขับเมื่อไหร่ คุณถือทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนมาเลือกเอาเลยครับ มาเลือกเอา ทำสัญญา แล้วทำเสร็จแล้วเลือกเสร็จปุ๊บทำสัญญา ถ้าไม่ติดเครดิต เอารถไปเลย จบ ง่ายๆ คือร้านเราเนี่ย เงื่อนไขของร้านเราเนี่ย ทุกคันนะครับ ที่อยู่ในร้านเนี่ย ฟรีดาวน์ทุกคันครับ ออกรถเนี่ยไม่ใช้เงินสักกระบาทเดียวทุกคัน คันไหนก็ช่างครับผม จะเป็นเก๋งเป็นกระบะเป็น4ประตู จะเป็นอะไรก็ช่าง ทุกคันออกรถ0 บาท ไม่ใช้เงินสักกระบาทเดียวครับผม ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็ออกรถกับเราได้ครับ สุพรรณออโต้คาร์ชุมแพ ทุกคนทุกอาชีพ ทุกพื้นที่ออกได้หมด เงินไม่ใช้สักบาทเดียว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเครดิต เคยส่งนั่น เคยส่งนี่มา เคยผ่อนบ้าน เคยผ่อนรถ เคยผ่อนบัตร ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเคยซื้ออะไรมาเลย ยิ่งออกง่ายครับสำหรับร้านเรา ขออย่างเดียวไม่ติดเครดิตและไม่ไปเช็คเครดิตเรี่ยราดมั่วซั่ว ขอแค่นั้นใครก็ออกรถกับเราได้ เงินก็ไม่ใช้สักบาทเดียว โปรโมชั่นมีให้ทุกโปรโมชั่นครับผมออกรถ0 บาททุกสิ่งทุกอย่างเพียบ เอกสารคุณไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ขอแค่คุณไม่ติดแบล็คลิสต์ก็พอ แค่นั้นเอง ไม่จำเป็นต้องมีเครดิตอันนี้ย้ำเลยนะ เพราะว่าบางคนนี่แบบว่าผมตอบคำถาม คนเยอะว่า เอ้ยไม่มีเครดิตออกรถ0 บาทได้ไหมไม่มีเครดิตต้องใช้เงินดาวน์ไหมอันเนี้ยสำหรับร้านอื่นผมไม่รู้ แต่สำหรับร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเคยส่งอะไรมาก็ช่างครับผมแบบเป็นแบบเกิดมาไม่เคยเป็นหนี้ไม่เคยทำอะไรเลยเนี่ยดีที่สุดออกรถง่ายที่สุด ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเคยผ่อนบ้านเคยผ่อนรถเคยผ่อนบัตรอันเนี้ย สำหรับผมไม่มีความเกี่ยวข้อง0 บาททุกคนทุกอาชีพครับผมตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปจนถึง 62 ปีออกได้หมดครับผม มาพูดถึงอาชีพกันบ้างครับผม หลายคนรู้อยู่แล้ว หลายคนเคยได้โปรเกษตรกรไปอยู่แล้ว พวกเกษตรกรทั้งหลายแหล่มีสมุดเล่มเขียว มีนา มีไร่ อันนี้จบออกได้ 100%อันนี้หลายคนเคยได้ไปแล้ว 2. ค้าขาย ขายอะไรก็ช่างครับ จะมีหน้าร้านหรือจะไม่มีหน้าร้านก็ช่าง ขายอาหารตามสั่ง ขายข้าวแกง ขายส้มตำ ขายขนมจีน ขายของตามตลาดนัด gift shop เสื้อผ้า หน้าบ้านน้ำปั่นอะไรของหน้าบ้านตัวเองได้หมดครับผม ไม่ต้องมีทะเบียนการค้า ไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นครับผม ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนนี่คือค้าขายได้แล้วแน่ๆ ใช้แค่ทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนจำไว้เลยครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แค่นั้น บางคนถามว่า เอ้ยได้จริงเหรอ ได้เหรอได้เหรอโม้หรือเปล่า ลองมาดูครับ หลายคนได้ไปแล้ว ไม่ใช่หลายคนทุกคนที่เข้ามาได้โปรนี้ทั้งหมด ออกรถ0 บาท ใช้แค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน อาชีพอะไรคุณก็ออกได้ ค้าขายเราเคยทำให้ดูแล้ว รับเหมาก่อสร้างเราเคยทำให้ดูแล้ว เกษตรกร ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ได้หมดทุกอาชีพครับผม ขอแค่คุณไม่ติดเครดิต ไม่ติดแบล็คลิสต์ขอแค่นี้ ขอแค่นี้เองครับผม เอกสารทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนจำไว้เลยครับ ถามมาเยอะมากเอกสารใช้อะไร ผมจะบอกอย่างเดียวเลยว่าทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน ออกมาแล้วไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยหลายร้อยคันครับ ผมบอกเลย ออกมาแล้วด้วยโปรนี้ ออกรถ0 บาท ไม่ใช้เงินสักบาท อีกข้อหนึ่งที่ถามกันมาเยอะคือต้องมีคนค้ำประกันไหมอันนี้ผมจะบอกเลยว่าบางเคสค้ำบางเคสไม่ค้ำถ้าอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจนไม่ต้องค้ำผมบอกเลย เพราะแต่ละคนอาชีพไม่เหมือนกัน บางคนค้ำบางคนไม่ค้ำแต่จะดูยังไงว่าค้ำหรือว่าไม่ค้ำอาชีพชัดเจนรายได้ชัดเจน อันเนี้ยไม่ต้องค้ำจบ ผมบอกเลยครับผมร้านของเรานะสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพนะมีสาขาชุมแพที่เดียวนะครับผมบอกเลยว่าเงื่อนไขเราเนี่ยไม่เหมือนที่ไหนเลยในประเทศไทยนี้ เรียกผมกล้าบอกได้ว่าร้านของเราเนี่ยร้านของสุพรรณออโต้คาร์เนี่ยครับ เงื่อนไขเนี่ยง่ายที่สุดในประเทศ ต้องบอกอย่างนี้เลย เงื่อนไขง่ายที่สุดในประเทศง่ายมากๆ ง่ายสุดๆ คิดดูว่า statement ทะเบียนการค้าสลอกสลิปอะไรทั้งสิ่งทั้งอย่างไม่ใช้ครับ คุณไปที่อื่นเขาถามหาหมดอะถามหาตั้งแต่สลิป statement ทุกสิ่งทุกอย่างถามหาหมดอะ อันนี้ผมทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนอะคุณทำอะไรอยู่ก็ช่าง คุณอยู่ที่ไหนก็ช่าง ขอแค่คุณไม่ติดแบล็คลิสต์อะคุณเข้ามาหาผมเลยครับผม ยังไงคุณก็ได้รถ อย่าลืมนะครับผมนึกถึงอยากจะออกรถเมื่อไหร่ขอให้นึกถึงเราครับ สุพรรณออโต้คาร์ชุมแพ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0803629189 นะครับผม ร้านสุพรรณออโต้คาร์ชุมแพ มีแผนที่ปักหมุดไว้ที่หน้าเพจแล้ว ใครยังไม่กดไลค์ ใครยังไม่กดติดตาม กดติดตามไว้เลยครับผม จะมีข่าวสารดีๆ โปรโมชั่นดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เรื่อยๆครับผม 0803629189 ย้ำอีกทีครับผม ออกรถไม่ใช้เงินสักบาท ออกง่ายใช้แค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน มีที่นี่ที่เดียว